วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นคนแรกของหน่วยเลือกตั้งที่ 1 เขตเลือกตั้งที่ 1 ณ ศาลาการเปรียญ วัดศรีสุพรรณรังสี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความเรียบร้อยของหน่วยเลือกตั้งในเขตที่ 1 พื้นที่อำเภอเมือง ที่หน่วยเลือกตั้ง 15 วัดไก่แก้ว เทศบาลเมืองลำพูน หน่วยเลือกตั้งที่ 7 ศาลาวัดมหาวัน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน และหน่วยเลือกตั้งที่ 6 วัดจามเทวี อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประชาชนมาใช้สิทธิตามหน่วยเลือกตั้งกันจำนวนมาก โดยบางรายมารอตั้งแต่เช้า ก่อนที่จะมีการเปิดหีบเลือกตั้งให้ใช้สิทธิ์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา โดยจะนับคะแนน ณ หน่วยเลือกตั้งหลังจากที่ปิดหีบ และรายงานผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการให้ทราบต่อไป ธมิสา รายงาน